เอกสารฉบับนี้อันนี้สำคัญมาก ก็คือ Police Certificate หรือว่าใบรับรองความประพฤตินั่นเองค่ะ ใครบ้างที่จะต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้ มาอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าคุณมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป คุณจะต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้ จากประเทศต่างๆ ที่คุณอาศัยอยู่หรือว่าเคยอาศัยอยู่นะคะ คุณสมบัติของคนที่จะขอใบ policecertificate ได้ จะแยกออกเป็นข้อๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ถ้าคุณอายุ สิบหก ปีขึ้นไป อาศัยอยู่ในประเทศของสัญชาติตัวเองมากกว่า หก เดือนขึ้นไป จะอาศัยอยู่ตอนไหนก็ช่างในช่วงชีวิตใดก็ตาม ถ้าอยู่เกิน หก เดือนขึ้นไป คุณต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้กับประเทศตามสัญชาติของคุณค่ะ ข้อที่ สอง ถ้าคุณอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แล้วกำลังอาศัยอยู่ประเทศใดก็ตามในปัจจุบันที่ไม่ใช่ประเทศสัญชาติเกิดของตัวเอง แล้วอาศัยอยู่มากกว่า หก เดือน คุณจะต้องขอใบรับรองความประพฤตินี้ จากประเทศที่คุณกำลังอาศัยอยู่ณปัจจุบันค่ะ ข้อที่ สาม ถ้าในอดีตหากว่าตอนนั้นคุณอายุ สิบหก ปีหรือมากกว่า สิบหก ปี แล้วคุณเคยอาศัยอยู่ในประเทศใดก็ตาม แล้วอาศัยอยู่เป็นเวลา สิบสอง เดือนหรือมากกว่านั้นขึ้นไปนะคะ คุณจะต้องขอใบรับรองความประพฤติ หรือว่าใบ policecertificate กับประเทศนั้นด้วยค่ะ ยกเว้นของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะสำหรับใครที่เคยอาศัยหรือปัจจุบันยังอาศัยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ต้องขอใบรับรองความประพฤติค่ะ